สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าที่สั่งจาก LAZADA นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นนาฬิกา ตัวนี้น่าจะเป็นจอยเกมที่ติด กับโทรศัพท์นะครับ ที่เล่น RoV นะครับ มาดูแกะมันจะหน้าตาเป็นยังไง รู้สึกโล่งๆไงไม่รู้ แพ็คกับแพ็คดี แต่ทำไมข้างในทำไมถึงแพ็คไม่ดี ฟังเสียง <laughs> เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นของมีราคาซะหน่อยนี่จะเป็นสภาพเป็นยังไงเนี่ย แพ็คดีซะเหลือเกิน ชัดไหม ที่เล่นเอาเล่นเกมทุกอย่างครับ <coughs> ไปจบเป็นชิ้น